จังหวัดสุราษฎร์ธานี Kick Off เหมือนกันกับน้องยอมแต่เป็นโครงการพาหมอไปหาประชาชนที่เราเคยเล่นวันก่อนนะนะเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเนื่องในโอกาสมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษาหกรอบ
ค่ะ อืม ค่ะ
ยี่สิบแปด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ครับ โดยเมื่อแรกวันที่เรียกวันอาทิตย์ที่ผ่านมานะครับที่โรงพยาบาลสมเด็จพระยุพราชเวียงสะอำเภอเวียงสะจังหวัดสุราษฎร์ธานีก็ได้เปิดโครงการพาหมอไปหาประชาชนเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเนื่องในโอกาสมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษาหกรอบ ยี่สิบแปด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด โดยมีรองศาสตราจารย์นายแพทย์เชิดชัยตันติศิรินผู้ช่วยรัฐมนตรีประจำกระทรวงสาธารณสุขนะครับเป็นประธานในพิธีมีนายสุคนนุภักดีรองผู้ว่าราชการจังหวัดสุราษฎร์ธานีให้การต้อนรับพร้อมด้วยนายแพทย์จิรชาติเรืองวัชรินทร์นายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดสุราษฎร์ธานีคณะผู้บริหารสุขภาพนะครับผู้อำนวยการโรงพยาบาลข้าราชการบุคลากร เจ้าหน้าที่สาธารณสุขเข้ารวมจากนั้นนะครับท่านนี่เปิดแล้วนะครับเปิดเรียบร้อยแล้วนะครับจากนั้นเนี่ยท่านก็ได้เยี่ยมจุดบริการนะครับในคลินิกเฉพาะทางได้แก่ห้องอัลตราซาวด์
ค่ะ
จุดตรวจฉีดวัคซีนไข้หวัดใหญ่นะครับรถ mobile stroke unit หน่วยรักษาอัมพาตเคลื่อนที่รถเอ็กซเรย์เคลื่อนที่หน่วยคัดกรองวัณโรครถแมมโมแกรมอัลตราซาวด์เคลื่อนที่จุดคัดกรองมะเร็งต่อมลูกหมากจุดคัดกรองมะเร็งปากมดลูกจุดบริการทันตกรรมคลินิกผู้สูงอายุคลินิกสายตาในเด็กคลินิกแพทย์แผนไทยแผนจีนและก็คัดกรองมะเร็งลำไส้ใหญ่ลำไส้กรงและก็มอบทุ่งอย่างมอบทุ่งพระราชทานแก่ผู้มาคัดกรองด้วยนะครับ
สำหรับกิจกรรมนี้ค่ะเป็นการขับเคลื่อนนโยบายด้านสาธารณสุขยกระดับคุณภาพชีวิตทุกมิติให้บริการอย่างมีคุณภาพมีมาตรฐานเชื่อมโยงกับแพทย์ผู้เชี่ยวชาญบริการรักษาโรคโดยจังหวัดสุราษฎร์ธานีของเราเนี่ยแหละค่ะเป็นหนึ่งในสี่จังหวัดนำร่อง Kick Off โครงการที่มอบให้เป็นของขวัญแก่ประชาชนเจ็ดคลินิกเจ็ดสิบสองครั้งเจ็ดสิบสองจังหวัดค่ะซึ่งโรงพยาบาลสมเด็จพระยุพราชเวียงสาก็มีบริการคลินิกเฉพาะทางรักษาครอบคลุมถึงสิบห้าคลินิกด้วยกันค่ะก็ถือว่ามีความพร้อมในการให้บริการประชาชนนั่นเองค่ะเดี๋ยวเราฟังเสียงของผู้ช่วยรัฐมนตรีประจำกระทรวงสาธารณสุขค่ะ
อืม ครับ
เราก็จะมีการยกระดับโรงพยาบาลพระยุพราชเนี่ย ให้เป็นโรงพยาบาลที่ทันสมัยเรียกว่า Smart Smart Hospital เนี่ยนะฮะ โดยใช้ระบบดิจิทัลเข้ามาเกี่ยวข้อง เพราะฉะนั้นวันนี้เนี่ยก็จะเป็นคล้ายๆมีกิจกรรมที่มอบเป็นของขวัญปีใหม่หกเจ็ดให้ประชาชน เขาเรียกว่าเจ็ดคลินิก เจ็ดสิบเจ็ดอะไรนะเอ้ยเจ็ด เจ็ดสิบสองพรรษาเจ็ดสิบเจ็ดจังหวัดเจ็ดบทเลยเห็นไหมฮะ มันก็เป็นโอกาสที่ดีแต่ที่นี่ที่เวียงสะนี่นะครับ ประสบความสำเร็จอย่างมากเลยนะครับ ก็คือเพิ่มเป็นสิบห้าคลินิก นะครับซึ่งได้ประโยชน์กับประชาชนมาก มันเป็นการเหมือนพัฒนา นำหมอไปหาประชาชนจริงๆเพราะว่า หลายๆอย่างนี่เป็น mobile เช่น mobile เอ็กซเรย์ mobile ซี ที สแกน ประชาสัมพันธ์ว่าเวียงสะนี่ก็เป็น หน่วยบริการ ที่จะช่วยอยู่ในเขตภาคใต้นะครับ
ครับอ่ะก็เป็นโครงการดีๆนะครับน้องยิ่งออมนะ
ค่ะ นั่นแหละค่ะสุราษฎร์ธานีเราจัดให้สิบห้าคลินิกกันเลยนะคะ
อืม ทิปมาคลินิกครับ